สืบรักสะกดรอยรัก บทที่สี่ สารวัตรหนึ่งสยามมองหน้าเมืองสองและพยักหน้าให้น้อยๆเมืองสองจึงเดินเข้าไปหาร่างท้วมนั้นแล้วยิ้มนิดๆพูดขึ้นว่า สารวัตรสอบปากคำผมเสร็จพอดีเชิญคุณป้าเลยครับโชคดีนะครับ พูดแล้วชายหนุ่มก็เดินสวนออกจากห้องและเปิดประตูเข้าห้องตัวเอง การมาอยู่ที่นี่เขาไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเขาทำงานให้กับตำรวจ แม้จะไม่รู้ว่าคุณป้าชุดเขียวเมื่อครู่เป็นใคร แต่เขาก็หวังว่าการพูดอย่างนั้นจะให้คุณป้าเข้าใจว่าเขาถูกเรียกตัวไปสอบถาม เขาคิดจะออกไปหาอดิศักดิ์ที่โรงพยาบาล อยากถามว่าใครเป็นคนจ้างอดิศักดิ์ติดตามดอกเตอร์เรือนพิมพ์ เขาสงสัยว่าเธออาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของชิดนาง ตอนนี้เขายังไม่มีข้อมูลการเสียชีวิตของชิดนาง และสิ่งที่เขาเคยทำได้ก็ไม่อาจทำได้เมื่อครู่ แต่เขาไม่คิดว่าอาชีพของเขาจะหมดไปเพราะสิ่งนั้น เขาไม่จำเป็นต้องใช้พลังจิตเพื่อมองเห็นภาพอย่างที่เคยทำได้ เพื่อมาช่วยสารวัตรหนึ่งสยามไขคดีนี้ เพราะด้วยความสามารถด้วยชาปัญญาของสารวัตรเขาเชื่อว่าต้องสามารถคลี่คลายคดีได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว แต่ที่เขามาเพราะอยากจะฟื้นฟูให้มันเป็นเหมือนเดิม และเขาอยากจะจำได้เท่านั้นเองว่าก่อนจะได้รับอุบัติเหตุนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับเขา ทำไมความทรงจำตอนนั้นของเขามันหายไป หลายคนคิดว่าเป็นเพราะเขาสูญเสียคนรัก เพราะเขาไม่อาจจะช่วยเหลือคู่หมั้นของเขาได้ มันทำให้เขาเสียใจและไปปิดกั้นความทรงจำตอนนั้นเอาไว้ เขาไม่ค่อยจะมั่นใจนักหรอกว่าเป็นเพราะสิ่งนั้น แต่เขาก็รู้ว่าการจะฟื้นความทรงจำจะต้องค่อยเป็นค่อยไป เขาเรียนรู้เรื่องพวกนี้มา เคยรักษาบำบัดคนที่เคยมีปัญหาเช่นนี้มาด้วยซ้ำ ในเมื่อเขาเคยช่วยคนอื่นได้ ทำไมเขาจะช่วยตัวเองไม่ได้ เขาต้องทำได้ เมืองสองเปิดโน้ตบุ๊กเพื่อจะก๊อปปี้ไฟล์ให้กับสารวัตรหนึ่งสยาม แต่ระหว่างนั้นเขาก็ปล่อยให้เครื่องทำงานไป และไปหยิบเอากล้อง เปิดประตูระเบียงออกไป เขาถ่ายรูปชิ้นพิซซ่าและทิ้งมันไว้เหมือนเดิม และมองจากระเบียงไปดูรอบๆอีกครั้ง ห้องนี้อยู่ติดกับห้องของชิดนาง แต่ไม่ได้อยู่ตรงกลางของตึก มันค่อนไปทางปีกซ้าย ซึ่งทำให้มองเห็นระเบียงห้องด้านนี้ที่ต่ำลงมาได้ชัดเจน บางห้องที่ระเบียงไม่ได้โล่งอย่างนี้ ก็จะมีซี่กรงต่อขึ้นไปราวครึ่งเมตร เขาถ่ายรูประเบียงของทุกห้องเท่าที่สามารถถ่ายได้เอาไว้ ก่อนจะกลับเข้ามาในห้อง เขาดึงแฟลชไดรฟ์ออกจากเครื่องแล้วปิดเครื่อง เอาโน้ตบุ๊กเก็บไว้ในลิ้นชักโต๊ะ มองความเรียบร้อยของห้องก่อนจะหยิบกุญแจรถ ชายหนุ่มเปิดประตูออกมา แต่พอเห็นด้านหลังของสารวัตรหนึ่งสยามและคุณป้าชุดเขียวกำลังเดินอยู่ที่โถงทางเดินเลยถอยกลับเข้าห้อง รอสักครู่จึงออกมาและเลือกที่จะเดินลงทางบันได ก็แค่แปดชั้น มันใช้เวลาไม่กี่นาที เขาไม่ได้รีบร้อนอะไร แต่จากประสบการณ์การเดินขึ้นลงบันไดไม่เพียงเป็นการออกกำลังกาย แต่มันทำให้เขาเจอเรื่องไม่คาดฝันได้ ดูแต่ตอนเขาเจอกับดอกเตอร์เรือนพิมพ์นั่นไง เขาเดินลงมาถึงที่พักบันไดจะลงชั้นห้า ก็เห็นเจ้าแมวตัวเดิมนั่งเลียขาตัวเองอยู่ใกล้กระถางต้นไม้ตรงมุมทางเดิน แล้วฉับพลันก็มีรถคันหนึ่งวิ่งตรงไปชนมัน เสียงนี้ดังขึ้นพร้อมกับเสียงหัวเราะชอบใจ เจ้าเหมียวเดินวนแล้วก็หยุดทำท่าเดิม แล้วรถบังคับวิทยุสีแดงก็วิ่งไปชนมันอีกรอบ เจ้าเหมียวก็ส่งเสียงร้องเมียวขึ้นมา แล้วร่างของเด็กชายเสื้อลายสก๊อตกางเกงยีนขายาวก็วิ่งออกมา ส่งเสียงชนเลยชนเลย ขณะที่มือก็ถือคันบังคับรถให้ตามเจ้าแมวนั้นไปเรื่อยๆ เกลฟหยุดนะลูก เอารถเข้ามาเก็บเดี๋ยวนี้ แม่จะล็อกประตูแล้ว ผมจะเอารถไปด้วย ไม่ได้ เอามาเก็บเดี๋ยวนี้ น้ำเสียงเข้มงวดทำให้เจ้าหนูก้มหยิบรถบังคับของตัวเอง แล้วเดินย้อนกลับไป เมืองสองเดินลงมาแล้วหันไปมอง ห้องของเจ้าหนูนั่นอยู่เกือบสุดมุมตรงปีกด้านนี้พอดี แต่พอเขาเดินลงบันไดต่อไป ก็เห็นสารวัตรหนึ่งสยามเปิดประตูออกมาจากอีกห้องหนึ่ง เป็นห้องที่อยู่กลางกลางตึก ตอนแรกก็คิดจะรอถามอะไรสักอย่าง แต่เมื่อเห็นมีคนอื่นออกมาด้วย เลยเปลี่ยนใจ รีบเดินลงบันไดไปเลย หลังจากเสียเวลาอยู่ครู่หนึ่งที่ล็อบบี้ข้างล่าง เหมือนแพรก็ได้มาเคาะประตูห้องของดอกเตอร์เรือนพิมพ์ เธอหันไปมองจ่านิยมที่ยืนก้มมองแมวในมือของตัวเอง ตอนแรกเธอก็คิดจะจับแมวตัวนี้ แต่มันก็หนีไปอีก บทจะไปเจออีกที มันก็ป้วนเปี้ยนอยู่ที่ล็อบบี้ ตอนที่เธอและจ่านิยมกำลังขอข้อมูลผู้เช่าทั้งหมดกับพนักงานชื่อทิพยา วันนี้ผู้จัดการของอพาร์ตเมนต์จะเข้ามาตอนบ่าย หล่อนจึงต้องโทรศัพท์ไปขออนุญาต เหมือนแพรเลยถามถึงห้องดอกเตอร์เรือนพิมพ์ ก็เลยได้รู้ว่าดอกเตอร์เรือนพิมพ์ยังมีอีกหนึ่งห้องอยู่ที่ชั้นห้า และเป็นห้องที่เพิ่งจะขอย้ายจากชั้นหกลงมาโดยมีสัญญาหมดอายุในอีกไม่กี่สัปดาห์ และห้องที่ด็อกเตอร์บอกว่าจะเช่าต่อจากชิดนางนั้นเป็นเพียงการแจ้งโดยส่วนตัวของชิดนางเท่านั้น ยังไม่ได้มีรายละเอียดเป็นลายลักษณ์อักษรแต่อย่างใด แต่ผู้จัดการก็รู้แล้วว่า ดอกเตอร์เรือนพิมพ์ได้ขนของไปที่ห้องข้างบนบ้างแล้ว เธอจึงคิดว่าระหว่างที่รอให้ทิพยาเตรียมข้อมูลให้ เธอน่าจะขึ้นมาคุยกับดอกเตอร์เรือนพิมพ์ก่อน จึงขึ้นมาเคาะประตูหน้าห้องเลย ด็อกเตอร์อาจจะไม่อยู่นะครับคุณแพร จ่านิยมพูดขึ้นเมื่อรออยู่ครู่หนึ่งแล้วไม่มีใครมาเปิด แต่เหมือนแพรสันหน้ายังไม่เห็นด้วย เธอกระหน่ำเคาะลงไปอีกสี่ห้าครั้งทีที ชั่ววินาทีประตูก็เปิดออก เสียงทีวีดังลอดออกมาจากประตูที่เปิดกว้างแค่ฝ่ามือ และใบหน้าแค่เสี้ยวที่ตกแต่งหนาเตอะก็ลอดออกมา ฉันมาหาดอกเตอร์เรือนพิมพ์ค่ะ เหมือนแพรบอกเสียงดัง และใบหน้านั้นก็พลุบเข้าไปก่อนที่ประตูจะเปิดกว้าง เธอจะงักนิดหนึ่งเมื่อเห็นผู้ที่มาเปิดเป็นสตรีร่างท้วมใส่ชุดกระโปรงสีเขียว ที่คอห้อยสร้อยเส้นโต ใบหน้านั้นทาแป้งหนาเตอะ จนเธอคาดเดาอายุไม่ถูก เข้ามาสิคะ สตรีสูงวัยกว่าพูดอย่างยิ้มแย้มก่อนจะหันไปตะโกนเสียงดังว่า หนูเรือนมีตำรวจมาจ้า แล้วร่างนั้นก็เดินไปหยิบรีโมททีวี หรี่เสียงลงหันมาบอกว่า นั่งก่อนสิคะฉันเป็นป้าของดอกเตอร์เรือนพิมพ์ พวกคุณจะมาถามเรื่องคุณชิดนางอีกเหรอคะ อ้าวเจ้าปลาหวานอยู่นี่เองมาหาป้ามาลูก แล้วมืออวบอูมก็ไปอุ้มเจ้าเหมียวจากมือของจ่านิยมเอาไปกอดไว้แนบอกพร้อมกับลูบลำตัวมันเบาๆถามจ่านิยมว่า ไปเจอมันที่ไหนคะ ในล็อบบี้ครับ ไอ้เจ้านี่ชอบหนีไปเที่ยว มากันแค่สองคนเองเหรอคะ ป้าไปเอาน้ำมาให้ดื่มนะคะ แล้วร่างในชุดเขียวก็วางแมวในมือ เดินอย่างคล่องแคล่วไปยังมุมครัว เหมือนแพรคิดจะเดินตามไป แต่แล้วดอกเตอร์เรือนพิมพ์ก็เปิดประตูออกมาจากห้องนอน มองหน้าเธอและจ่านิยมอย่างสงสัยถามว่า มีอะไรหรือ จ่ากับฉันอยากจะถามอะไรคุณสองสามอย่างค่ะ ดอกเตอร์เรือนพิมพ์พยักหน้าและไปนั่งที่โซฟาอย่างง่ายๆสบายๆ ไม่มีทีท่าว่าไม่พอใจหรืออึดอัดใจตรงไหน แต่เมื่อเจ้าแมวไปเคลียร์คลอที่ขาของเธอ ด็อกเตอร์สาวก็ก้มลงอุ้มมันขึ้นตัก ยกขาของมันสำรวจทั้งสี่ข้างพลางพูดยิ้มยิ้มว่า ถามมาสิหรือคุณตำรวจจะรอดื่มน้ำก่อน คำพูดนี้ทำให้เหมือนแพรยิงคำถามไปเลยว่า เมื่อวานคุณไม่ได้บอกว่าคุณมีห้องพักที่นี่กลับให้ที่อยู่ที่ไหนให้เราก็ไม่ทราบ ฉันก็บอกแล้วนี่ฉันมีที่พักมากมายที่ให้ตรงนั้นก็ใช่ และถ้าคุณไปหาฉันเมื่อคืนก็จะเจอฉันอยู่ที่นั่น มีปัญหาอะไร ใช่ค่ะเมื่อคืนหนูเรือนไปพักกับฉันที่นั่นแต่ฉันอยากดูที่เกิดเหตุก็เลยให้พามาแต่เช้า คุณป้าส่งเสียงสนับสนุนหลานสาว พร้อมกันนั้นก็เอาแก้วบรรจุน้ำสีออกเหลืองๆมาวางเสิร์ฟให้พูดว่า นี่น้ำสมุนไพรตะไคร้ใบเตยแล้วก็เก๊กฮวยค่ะ ลองดื่มสิคะฉันต้มเองแหละ พอวางแก้วบนโต๊ะแล้วคุณป้าก็เดินไปอุ้มเอาเจ้าแมวที่ตักหลานสาวขึ้นมาพูดว่า ป้าจะพาเจ้าปลาหวานออกไปเดินเล่นนะ อย่าไป เอ่อ ไกลนะคะป้าทิพย์ ด็อกเตอร์เรือนพิมพ์พูดเสียงหนักอย่างผิดปกติ ขณะมองตามป้าทิพย์ที่เดินออกไป เหมือนแพรเองก็มองตามเช่นกัน แต่เธอก็หันกลับมา เมื่อเสียงด็อกเตอร์เรือนพิมพ์เชิญชวนขึ้นว่า ดื่มน้ำก่อนก็ได้ค่ะวันนี้ฉันว่างพวกคุณจะถามอะไรก็ได้ เหมือนแพรยกแก้วน้ำดื่มเพราะคิดว่าจะสร้างบรรยากาศของความเป็นกันเองได้ รสดีจังเลยค่ะ ค่ะเจ้าภาพสั่งไปเลี้ยงในงานศพบ่อยๆสูตรของป้าทิพย์ไม่เหมือนใคร เรือนพิมพ์พูดแล้วก็ลอบยิ้มเมื่อเห็นสตรีตรงหน้าทำหน้าแย่ๆผิดกับนายตำรวจที่ยังนั่งหน้าเฉยแม้จะดื่มไปถึงครึ่งแก้ว ถ้าจะถามอะไรเกี่ยวกับชิดนางฉันก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากหรอกค่ะ นอกจากหล่อนเป็นลูกสาวเจ้าของอพาร์ตเมนต์นี้ และฉันก็เช่าอยู่เท่านั้น ถ้าจะรู้ก็รู้เพียงผ่านๆเท่าที่คุยกันไม่ได้ลงลึกถึงเรื่องส่วนตัวของหล่อนเท่าไหร่ แล้วที่คุณเคยบอกว่าคุณชิดนางหวาดระแวงมีคนคอยตามนี่ล่ะคุณเฝ้าสังเกตเหรอ เปล่าชิดนางบอกฉันเอง ถ้าคุณไม่สนิทกับหล่อนแต่ทำไมหล่อนถึงได้บอกเรื่องนี้กับคุณ ก็ฉันถามนี่คะ เรือนพิมพ์ตอบหน้าเฉย เหมือนแพรนิ่งไปชั่วอึดใจกับคำตอบนี้ แต่ก็ถามกลับไปตรงๆเหมือนกันว่า คุณถามทำไม มันไม่น่าจะเป็นหัวข้อในการคุยสำหรับคนที่บอกว่าไม่รู้จักกันดีเลยนะ เรือนพิมพ์ยักไหล่ก่อนจะยิ้มน้อยๆพูดว่า ฉันถามเพราะฉันจะเอามาเป็นข้อมูลเขียนนวนิยายค่ะ และชิดนางก็ยินดีตอบคำถามเพราะหล่อนเคยมีประสบการณ์ในเรื่องจิตบำบัด คุณเป็นนักเขียน เหมือนแพรถามอย่างแปลกใจ มองวงหน้าของดอกเตอร์เรือนพิมพ์ มันแปลกที่เธอรู้สึกว่า วันนี้ดอกเตอร์สาวดูดีกว่าเมื่อวาน งานอดิเรกของฉันคือเขียนนวนิยายสืบสวนค่ะ คุณใช้นามปากกาว่าอะไร มีผลงานออกแล้วกี่เรื่อง ก็เพิ่งจะพิมพ์ไปสองสามเรื่อง เสียดาย ฉันย้ายหนังสือไปเก็บที่ห้องข้างบนแล้ว ไม่งั้นจะเซ็นให้คุณกับคุณตำรวจเป็นที่ระลึก เรือนพิมพ์พูดออกมาแล้วก็ยิ้มนิดๆ แล้วทำไมถึงคิดว่าคุณชิดนางไม่ได้ฆ่าตัวตาย จ่านิยมเป็นคนถามขึ้นบ้าง ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่หล่อนจะต้องฆ่าตัวตายนี่นะ แม้หล่อนจะบ่นๆว่าเหมือนมีคนคอยจ้องติดตามอยู่ แต่หล่อนก็จะไปจ้างนักสืบให้คอยติดตามบ้าง คนเราย่อมมีเหตุผลของตัวเอง ซึ่งฟังดูอาจจะเหมือนบ้าได้ แต่ไม่คล้ายคนที่คิดจะฆ่าตัวตายแน่ เรือนพิมพ์หยุดไปชั่ววิก่อนจะพูดต่อว่า อีกอย่างการที่หล่อนให้ฉันเช่าห้องของหล่อน ก็เพราะว่าหล่อนจะย้ายไปอยู่กับแฟน ไม่งั้นจะให้ฉันทยอยขนของไปไว้ที่ห้องได้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วหรอ แฟนชื่ออะไร เหมือนแพรถาม ฉันไม่รู้ หล่อนไม่ได้บอก เป็นไปได้ไหมที่คุณชิดนางจะทะเลาะกับแฟน แล้วกลับมาที่ห้องเดิม แล้วก็คิดสั้นกระโดดตึกตาย เรือนพิมพ์สั่นหน้า ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ เพราะตอนเช้าเมื่อวานหล่อนยังโทรไปบอกเลยว่าจะแวะมาเอาของในห้อง ฉันก็ยังคิดว่ามันจะมาค่ำๆรอเจอกับฉันซะอีก คุณชิดนางจะกลับมาเอาอะไร ไม่ได้บอกค่ะ แล้วรู้ไหมว่าหล่อนจะย้ายไปอยู่กับแฟนที่ไหน อืม ก็น่าจะเป็นชั้นสิบนะ ที่ตึกนี้น่ะเหรอ เรือนพิมพ์พยักหน้าก่อนจะพูดต่อว่า แต่ฉันไม่รู้นะว่าห้องไหน คุณชิดนางรู้จักกับใครเป็นส่วนตัวที่อพาร์ตเมนต์นี้บ้างไหม จ่านิยมถามขึ้นบ้าง ฉันไม่ค่อยจะได้สังเกต เพราะกลับมาก็จะเข้าห้องตัวเองไม่ได้ไปสุงสิงกับใคร แต่ก็เคยเห็นหล่อนแวะไปที่ห้องตรงมุมสุดบนชั้นนี้อยู่หลายครั้ง คุณหมายถึงห้องคุณเกตแก้วน่ะเหรอ ฉันไม่รู้ชื่อค่ะ แต่มีเด็กอยู่ด้วยคนหนึ่งดูเหมือนจะชื่อเกรกพอได้ยินเรียกแบบนั้น แล้วทำไมคุณถึงย้ายมาอยู่ที่ห้องนี้ ด็อกเตอร์สาวนิ่งไปชั่ววินาทีก่อนจะยิ้มและพูดสั้นๆว่า ฉันพอใจค่ะ แต่ก่อนหน้าไม่ถึงเดือนคุณก็ย้ายไปอยู่ที่ชั้นหกได้ไม่นาน ทำไมย้ายมาอยู่ที่ชั้นห้าเหมือนเดิมล่ะคะ คำตอบเดิมคือฉันพอใจค่ะ คำตอบของดร.เรือนพิมพ์ทำให้เหมือนแพรอยากจะย้อนนักว่า คุณพอใจที่จะเช่าห้องคนกระโดดตึกตายนี่หรือ แต่นั่นก็คงจะเกิดความตึงเครียดขึ้นแน่ การสอบถามที่ดีไม่ควรจะให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นมา แล้วก็เป็นโชคดีที่เสียงเปิดประตูห้องดังขึ้น ทุกคนหันไปก็เห็นคุณป้ากลับเข้ามา และไม่ได้มาคนเดียวแต่มาพร้อมกับสารวัตรหนึ่งสยามเลยทีเดียว ดร.เรือนพิมพ์ลุกขึ้นถามเสียงตื่นเล็กน้อย มีอะไรเหรอคะ ไม่มีจ้าคุณตำรวจนี่ใจดีอนุญาตให้ป้าเดินดูทั่วเลย แต่ เจ้าปลาหวานล่ะคะ ดร.สาวถามตัดบทเสียก่อน แต่เธอก็ไม่ได้คิดจะฟังคำตอบเมื่อยิ้มให้ทุกคนบอกว่า ฉันไม่สะดวกในการตอบคำถามใดๆแล้วค่ะขอเชิญออกไปได้ สารวัตรหนึ่งสยามกวาดสายตามองดร.เรือนพิมพ์ก่อนจะพยักหน้าให้ทั้งจานิยมและเหมือนแพรเป็นสัญญาณให้กลับ และเหมือนแพรก็พูดอย่างร่าเริงว่า ขอบคุณมากค่ะดร.และฉันจะกลับมาขอหนังสือพร้อมลายเซ็นของคุณนะคะ พูดแล้วเธอก็หันไปหยอดกับคุณป้าว่า น้ำตะไคร้ของคุณป้าอร่อยมากค่ะวันหลังจะมาขอสูตรบ้างนะคะขอบคุณมากค่ะ ได้เลยค่ะคุณตำรวจมาได้เลยค่ะ คุณป้าตอบรับอย่างยิ้มแย้มผิดไปจากหลานสาวที่ยืนหน้าเฉยอยู่เช่นเดิม สารวัตรหนึ่งสยามยิ้มนิดๆเมื่อออกมาก่อน เขาไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นฝ่ายซักไซ้ด็อกเตอร์คนนี้ เพราะเมืองสองจะจัดการเรื่องนี้เอง แต่ก็เหมือนโชคดีที่นางจันทิพย์โผล่เข้าไปในห้องที่เขากับเมืองสองคุยกันอยู่ เมื่อนางแนะนำตัวว่าเป็นป้าของดร.เรือนพิมพ์ และที่เข้าไปในห้องก็เพราะอยากจะเข้าไปดูว่าสามารถติดต่อกับวิญญาณผู้ตายที่อาจจะวนเวียนอยู่ในห้องนั้นได้หรือไม่ จากบุคลิกและท่าทางของนาง เขาไม่คิดจะห้ามปรามแต่อย่างใด เขาไม่ได้นึกขำเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้ด้วย เพราะยิ่งรู้มากหลายทางเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แต่ที่สุดแล้วก็ต้องเป็นข้อเท็จจริงที่มีหลักฐานพิสูจน์ได้เท่านั้นมันจึงมีผลต่อคดี การปล่อยให้นางจันทิพย์ทำอย่างที่ต้องการโดยไม่ได้ไปข้องแวะกับหลักฐานตรงไหนมันก็เป็นการผูกมิตรและก็ง่ายสำหรับเขาในการที่จะซักถามเรื่องอื่นๆต่อมาได้ในภายหลัง แต่น่าเสียดายที่นางจันทิพย์เพ่งสมาธิแล้วก็บอกว่าไม่เจอสัญญาณใดๆจากผู้ตาย แล้วสารวัตรหนุ่มก็ขมวดคิ้วน้อยๆเมื่อมองไปทางบันไดแล้วเห็นด้านหลังของเมืองสองไวๆแต่เมื่อคนอื่นๆเดินออกมาเขาจึงเดินตรงไปที่ลิฟต์ พอกดลิฟต์เปิดเขาก็เข้าไปทันที เหมือนแพรเดินตามเข้ามาพูดขึ้นว่า ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าดอกเตอร์เรือนพิมพ์จะเป็นนักเขียนแถมเขียนเรื่องสืบสวนด้วย เรายังไม่ได้ตรวจสอบเลยนะครับคุณแพรเธออาจจะโกหก จ่านิยมแย้งขึ้นมา แต่ฉันว่าน่าจะจริงนะจ่าเดี๋ยวออกไปผ่านร้านหนังสือจะแวะดูว่ามีเล่มที่เธอเขียนหรือเปล่า อ้าว ลืมถามนามปากกา แต่ช่างเถอะ แต่ด็อกเตอร์นี่ต่างกับคุณป้าของเธอนะ คุณป้าน่ะท่าทางเหมือนคนทรงเจ้าชัดๆแล้วแอบหนีขึ้นไปบนห้องข้างบนไปเจอกับสารวัตรตอนไหนก็ไม่รู้ สารวัตรได้สอบถามหรือเปล่าว่าคุณป้าขึ้นไปทำอะไรบนนั้น ตอนท้ายเธอวกไปถามสารวัตรหนึ่งสยามเอาดื้อๆผมไม่ชอบพูดในลิฟต์ เหมือนแพรชำเลืองค้อนๆแล้วก็นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นว่า ฉันก็เจอผู้ชายคนหนึ่งทำตัวแปลกๆเขาไปยืนอยู่ที่จุดเกิดเหตุข้างล่างทำท่าเหมือนติดต่อกับวิญญาณเลย บอกว่าชื่อเมืองสอง เอออพาร์ตเมนต์นี่เหมือนเป็นที่ชุมนุมคนทรงมีพลังจิตเลย เออใช่สิฉันนึกอย่างหนึ่งได้แล้วฉันเคยดู เหมือนแพรพูดยังไม่ทันจบก็ชะงักเพราะเสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้นเสียก่อน หญิงสาวเอาโทรศัพท์มือถือที่ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงออกมาทันที เธอขยับไปยืนชิดผนังลิฟต์พูดเบาๆว่า กลับมาแล้วเหรอคะ คิดถึงคุณจังเลย เสียงลิฟต์เปิดเมื่อมาถึงชั้นล็อบบี้ สารวัตรหนึ่งสยามเดินลิ่วออกมาก่อน เขาคิดว่าจะตรงไปที่รถเลย แต่ก็ชะงักเมื่อเห็นผู้ชายคนที่เขาเคยสวนทางออกจากลิฟต์เมื่อวานเปิดประตูด้านหน้าเข้ามา เขาหันไปทางเหมือนแพรก็เห็นเธอยังยิ้มพูดโทรศัพท์เดินตามมาอย่างไม่รีบร้อน ผิดจากเคยที่มักจะเร่งรีบตามเขา แต่เพราะความอยากให้แน่ใจชายหนุ่มเลยเดินกลับเธอวิสาสะดึงโทรศัพท์ออกจากมือเธอทำเอาเหมือนแพรมองหน้าเขางงๆ แต่พอเขาพยักหน้าไปทางประตูถามเบาๆว่า คนนั้นใช่ไหม ใช่ พอเธอตอบโทรศัพท์ก็ถูกยัดเข้ามือเธอเหมือนเดิมแล้วร่างสารวัตรก็ลิ้วไปหาร่างของชายที่เพิ่งเข้ามา คุณเอกวีใช่ไหมครับ ครับ ผมสารวัตรหนึ่งสยามผมขอคุยกับคุณเกี่ยวกับคุณชิดนาง ไปทางนู้นก่อนดีไหมครับ สายตาของอีกฝ่ายมองกลับมาเหมือนสงสัย แต่คงมองไปเห็นจ่านิยมที่อยู่ในเครื่องแบบเลยพยักหน้าเดินตามมา เขาจึงถามทันทีเลยว่า คุณเกตแก้วบอกว่าคุณเป็นเพื่อนของคุณชิดนาง ผมเลยอยากถามว่าคุณรู้อะไรเกี่ยวกับคุณชิดนางบ้าง เอกวีนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะพูดว่า ผมก็ไม่รู้มากนะ นอกจากเคยเข้าร่วมอบรมคอร์สสะกดจิตด้วยกันกับหล่อน พอผมรู้ว่าเธอมีกิจการอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ก็ติดต่อขอเช่าให้เกตแก้วมาพักเท่านั้น คุณเจอกับคุณชิดนางบ่อยไหม ก็เป็นบางครั้งที่ผมมาหาเกตแก้วที่นี่ คุณเจอกับคุณชิดนางครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เมื่อสองสามวันก่อน หล่อนมีอะไรผิดปกติไหม ไม่มี ไม่มีอาการหวาดระแวงหรือประสาทหลอนบ่นอยากฆ่าตัวตายเลยเหรอ คิ้วเข้มของเอกวีขมวดเข้าหากัน มองอย่างไม่พอใจนักเมื่อพูดว่า ชิดนางไม่ได้บ้าอย่างที่พี่สาวของหล่อนชอบพูดใส่ คุณรู้จักคุณพวงสร้อย ริมฝีปากของเอกวีเหยียดออกเล็กน้อยก่อนจะพูดว่า จะว่ารู้จักก็คงไม่ได้ เพราะผมไม่เคยเจอกับคุณพวงสร้อยตรงๆ ผมฟังจากที่ชิดนางเล่าให้ฟังมากกว่า คุณชิดนางมีปัญหากับพี่สาวเหรอ ผมไม่รู้แน่ แต่ฟังที่หล่อนเคยพูดก็เหมือนจะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ เพราะเรื่องที่คุณชิดนางรักคู่มั่นของพี่สาวหรือเปล่า ชิดนางกลัวในนั่นไม่ใช่รัก ทำไมหล่อนกลัวรู้ไหม เอกวีเหยียดริมฝีปากตอบว่า ผมไม่รู้ทำไมคุณไม่ไปถามเขาเองล่ะ สารวัตรหนุ่มยังไม่ทันจะได้ซักถามต่อเสียงวิ่งและเสียงตะโกนก็ดังขึ้นว่า ลุงเอก แล้วร่างของเจ้าหนูเกรกก็วิ่งตรงมาหาเอกวี กระโดดกอดคอเขาแน่น ส่งเสียงหัวเราะร่าออกมา สารวัตรหนุ่มหันไปเห็นร่างของเกตแก้วเดินตามมาติดๆเขาเลยหันกลับมาพูดกับเอกวีว่า ขอบคุณสำหรับความร่วมมือครับ เขายิ้มให้เกศแก้วค้อมหัวให้น้อยๆเป็นเชิงทักทายแล้วถอยออกมา มองไปทางเหมือนแพรก็เห็นเธออยู่ใกล้ประตูและยังคุยโทรศัพท์อยู่ ชายหนุ่มรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล แต่แล้วก็โยนไปให้ความคิดที่ว่า ถ้าเหมือนแพรไม่มัวคุยกับแฟนของเธออยู่ และถ้าจะมีไหวพริบสักนิด เธอก็น่าจะกันสองแม่ลูกนั่นให้เขาได้คุยกับนายเอกวีนี่อีกสักหน่อย แต่นี่ มันงานของเขาเขาจะไปหวังพึ่งเธอได้อย่างไรกัน สารวัตรหนึ่งสยามเดินกลับไปที่รถของจ่านิยมโดยไม่เหลียวหลังไปมองเหมือนแพร และเมื่อขึ้นรถเขาก็สั่งว่า ไปบ้านผู้ตาย จ่านิยมถอยรถออกช้าๆตามคำสั่ง แต่ก่อนจะได้เร่งเครื่องออกไปก็ต้องหยุด เมื่อเหมือนแพรทุบประตูหลังเสียก่อน แล้วเธอก็เปิดเข้ามานั่งประตูหลัง อะไรกันทำไมไม่รอกันบ้าง เธอบ่นอย่างไม่จริงจังนัก ผมนึกว่าคุณแพรจะขับรถตามไปเองครับ จ่านิยมเป็นคนตอบเพราะรู้แน่ว่าหัวหน้าตัวเองไม่ตอบแน่ และตอนนี้สารวัตรก็กำลังจดบันทึกลงในสมุดโน้ตสีหน้าแสดงอาการครุ่นคิด จะให้ขับไปเองแล้วไปไหนล่ะฉันรู้เสียเมื่อไหร่ จะไปบ้านผู้ตายครับ ไปทำไม ไปทำความรู้จักว่าจิตนางเอื้อเปี่ยมสุขเป็นคนอย่างไรกันแน่ สารวัตรหนุ่มเป็นคนตอบ ตอนที่เข้าไปถึงในบ้านนั้น ผมต้องการให้คุณปิดโทรศัพท์ และให้คุณถามสเปะสปะตามภาษาคุณกับคนอื่นๆในบ้านนั้นด้วยว่า คุณชิดนางอยู่ที่บ้านนั้นเป็นอย่างไร นี่ฉันไม่ได้ถามสเปะสปะหยุดพูดเลยเลือกเอาจะไปกับผมหรือจะลงจากรถไปรอที่สถานีกับจ่ายุทธชัยนู่น เหมือนแพลงเงียบไปในทันที แต่สักครู่กระดาษแผ่นหนึ่งก็ถูกยื่นไปวางบนสมุดโน้ตที่สารวัตรหนุ่มกำลังตั้งใจจดสิ่งที่รู้มาเมื่อครู่ มันเขียนสั้นๆว่า ฉันกลัวไม่ได้ไปกับคุณแทบตายเลยล่ะ ใครสนใจหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวแปะลิงก์แต่ละเวอร์ชันเอาไว้ข้างใต้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ